ปรับไปที่ 10 เลย ปรับไปสุดเลยนะครับ สำหรับแผ่นนิกเกิลหนานะ ถ้า 0.1 0.15 เนี่ยผมว่าสบายๆนะ ตัวนี้อันนี้ผมจะลองหนาๆดู เพราะว่าผมมีแบบหนา ผมชอบแบบหนาด้วยล่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป ก็จะมารีวิวนะครับไอตัว เครื่อง Spot Welding นะครับ ก็คือตัวเชื่อมจุดนะครับสำหรับ เชื่อมพวกแบตลิเธียมนะครับ ผมก็ซื้อมาที่จะ เอามา ประกอบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 18650 นะครับ จะทำการประกอบ ตัว แบตเตอรี่สว่านไร้สายนะครับของ Makita นะครับ พอดี ก็ไปซื้อพวกเคสพวก แบตมาจะทำการประกอบเองนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำตัวเชื่อมเอง แต่ไปเจอมาก็คือว่า ซื้อง่ายกว่า น่าจะ ลองดูครับ อันนี้ก็ซื้อมาในราคา 900 กว่าบาทนะครับ เป็นแบบ แป้นเหยียบนะครับ เงี้ยเป็นแป้นเหยียบนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมา <coughs> รีวิวดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ ก็แกะมาก็ นี่นะครับไอ้ตัวกล่องมันก็ตัวแป้นเหยียบเนี่ย ก็จะเป็นสายมาอย่างนี้นะครับ ตอนที่เลือกมันมีแบบสายต่อแยกก็มีนะครับ แบบถอดได้ก็มี ผมก็เลือกมาแบบว่าไม่ต้องถอดเลยเป็นอย่างนี้ไปเลย ก็ หน้าตานะครับ ปรับไฟได้ โอเค นี่นะครับ ที่จริงควรที่จะชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จแบตก็ น่าจะอันนี้ ลองดู input 100 ถึง 240 โวลต์ AC นะครับ output เนี่ยเป็น 8.4 โวลต์ DC 500 มิลลิแอมนะครับ อันนี้ตัวชาร์จ ที่แถมมาให้นะครับ ก็ ไว้ก่อน ส่วนนี้เป็นแป้นเหยียบก็แกะเลย แผ่นเหยียบมีแผ่นนิกเกิล แถมมาให้ อันนี้นิกเกิลน่าจะ 0.1 มิล มันก็ 0.15 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะเป็นอะไร เป็นกระดาษทรายนะครับ อ๋อ เอาไว้ขัดหัวอย่างนี้เหรอ ลักษณะหัวดูสายที่ให้มาก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สาย16มิลลิเมตรนะครับเนี่ย16มิลลิเมตร แล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับก็แค่ปรับไฟไป1 ถึง 10ลองดูนะครับ แกะก่อน เดี๋ยวผม เอาอันนี้ส่งไว้เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย เพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นด้วยนะครับเตือนไว้อย่างนี้ก่อน ผมมีแผ่นนิกเกิลนะครับหนา 0.2 มิลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเชื่อมดูนะครับ เนี่ยพับ แนวนี้ พับแนวนี้แล้วก็ลอง เชื่อมเข้าหากันดูนะครับว่ามันจะติดไหม โดยที่ผมจะไล่ระดับไฟไปนะครับ ขอเริ่มที่5เลยแล้วกันมันมีถึง10นะผมขอเริ่มที่5เลยแล้วกัน ผมคิดว่ามัน ต่ำกว่า5ไม่น่าจะเข้าแล้วล่ะ แต่ว่า ผมจะที่จริงจะต้องใช้เท้าเหยียบนะครับ แต่ผมจะจับคู่กันไปอย่างนี้ก่อน ดีที่ตรงนี้เขาก็หุ้มท่อหดเป็นฉนวนมาให้ รีวิวเพิ่มอีกนิดนึงตรงนี้เป็นปลายมัน ปลายมันก็จะขันเปลี่ยนตัวไอ้นี่ได้นะ ไส้มันเนี่ยหัวมันเนี่ย หลุดเข้าไปแล้วไม่ออกเลย ไส้มันตรงนี้เราสามารถที่จะไป ตัดเอาพวก สายไฟ THW 2.5 หรือว่า ใหญ่กว่านี้ได้นะครับเอามา ใส่แทนได้นะครับ เนี่ยหรือเป็นเบอร์4มิลก็ได้4 square มิล น่าจะใหญ่พออันนี้น่าจะประมาณ 2.5 square มิลนะครับ ที่เขาแถมมาให้เนี่ย ใส่ได้ในกรณีที่เชื่อมไปแล้ว หัวมันเยินหัวมัน สั้นลงเรื่อยๆนะครับก็เปลี่ยนได้ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ของที่แถมมาให้ก่อน เดี๋ยวลองเลย กระตุกกระตักเลยนะ โอ้ย แปะเข้าไป เอาใหม่ ก็ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ มันห่างไปหน่อยครับผมไม่ถนัด แค่5นะครับ 0.25 มิล ครั้งแรกเนี่ยผมกดแป๊บเดียวมันไม่อยู่ครั้งที่2กดแช่ขึ้นมานิดนึง อยู่นะครับเอามือดึงไม่ออกใช้ได้เลย อันนี้แค่เบอร์5นะ ถ้าดึงแรงๆก็ขาดนะครับ ดึงแรงๆก็ขาดเลย แผ่นนิกเกิลขาดเลย ก็โอเคนะครับอันนี้ก็หนาแล้วนะ 0.2 ผมคงไม่ทดสอบกับไอ้ 0.1 นี่นะครับ 0.1 ก็น่าจะเบาไฟลงมาหน่อยอู้ อันนี้ผมปรับไฟไปที่ 10 นี่เอ๊ะที่ 8 เนี่ย ที่ 8 นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมปรับไฟไปที่ 8เดี๋ยวลองเอากลับมาที่ 5 ดูว่าเอา 6 ก็ได้อะ8 มันได้อยู่เดี๋ยวเราเอากลับมาที่สัก 6 นะครับปรับไฟไปที่ 6 ดู แล้วก็ลองเชื่อมดูใหม่นะครับว่าได้ไหม บิดหน่อย ก็คลิปนี้ก็เร็วๆนะครับจะไม่ตัดต่ออะไรเพราะว่าก็ ซื้อมาปั๊บก็แกะแล้วก็เดี๋ยวมาลองเลยถ่ายลองให้ดูเลย คือถ้าใช้เท้าคงจะถนัดกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะใช้มือไปก่อน อันนี้ระดับไฟปรับไปที่ 6 นะครับ แล้วเดี๋ยวลองเชื่อมดู กดแป้นพิมพ์นี้นะครับ ตึ๊ดหนึ่งนะครับไม่ลั่นนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้กดแช่ไปประมาณสัก วิ2วินะครับ จะติดไหม ถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนจะติดนะครับแต่ว่าต้องลองดึงดูโอ้ ติดน้อยนะครับ6ไม่อยู่ 0.25 6 ไม่อยู่ ดึงแล้วขาดเลยดึงแล้วแบบเอามือดึงได้นี่ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับ6แล้วปรับเป็น7ดูนะครับ ปรับเป็น7แล้วลองดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ปรับไฟไปที่7นะครับแต้มตรงนี้ประมาณนี้ แป๊กไม่ลั่นมากนะครับ7ไม่อยู่นะครับ ก็ปรับไปที่8เหมือนเดิมนะครับ เหมือนครั้งแรกที่ผมลองตอนแรกเลยนะ ปรับไปที่8เอาที่เดิม เอา บริเวณเดิม เอาตรงนี้ประมาณนี้ ถ้ากระแสไฟอย่างเงี้ยได้อยู่ครับ เนี่ยถ้า8เนี่ยน่าจะอยู่ ดูข้างด้านหลังตรงนี้ สรุป 0.25 เนี่ย8นะครับ โอ้อยู่ข้างเดียวด้วยอีกข้างนึงไม่อยู่สงสัยผมกดไม่แน่น แต่อีกอันนึงมันอยู่เลยนะเนี่ยฉีกเลย นี่ฉีกเลย โอเค นั้น ลองหนาแล้วเดี๋ยวลองบางบ้างว่าผมจะถ้าเชื่อมบางเนี่ยควรปรับไฟไปสักที่เท่าไหร่ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ 0.1 สตาร์ทที่สัก4แล้วกัน 0.1 สตาร์ทที่ 0.4 สตาร์ทที่4นะครับปรับไฟไปที่4นะครับ ก็ลองจิ้มดู กดนะครับ โอ้เบามากเลย ไม่น่าจะอยู่อะ แป๊กละแต่ไม่น่าจะอยู่ ไม่อยู่ครับ ไปที่5 5นะครับ คือถ้ามีสะเก็ดไฟแลบๆออกมาอย่างเงี้ย สันนิษฐานว่ามันจะอยู่นะครับ 5ถ้า 0.1 เนี่ย5อยู่นะครับเนี่ยดึงไม่ออก ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง ยิงกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ผมมี แบต 18650 เก่านะครับเสียละเนี่ยอันนี้เป็นแบต จาก สว่านไร้สายนะครับ ก็ถอดออกมาอันนี้เป็นของ Sony VTC นะครับ เดี๋ยวลองเอามาตะกี้ดูอันนี้ก็ได้ ตัดตัวแผ่น นิกเกิลตัว 0.2 มาละเดี๋ยวลองเชื่อมดู ว่าจะอยู่ไหม กลางเลย 10เลยนะครับปรับไปที่10เลย แต่จะลองปรับไปที่8ดูก่อน8นะครับ ลองนะครับ อย่างเงี้ยโอกาสอยู่นะครับมีนะครับ อยู่นะครับเนี่ย อันนี้อยู่โอ้ ดึงหลุดหน่อยนึงนะครับไม่ทะลุอันนึงนะ นี้อาจจะต้องย้ำสัก 2-3 ครั้งนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวลองเอาออกใหม่ อีกอันนึงฝั่งออกเหมือนกัน หมดเลย จะปรับไปที่10เลย ปรับไปสุดเลยนะครับ สำหรับแผ่นนิกเกิลหนานะถ้า 0.1 0.15 เนี่ยผมว่าสบายๆนะ ตัวนี้อันนี้ผมจะลองหนาๆดูเพราะว่าผมมีแบบหนา ผมชอบแบบหนาด้วยล่ะ ลองใหม่ ครั้งหนึ่งนะครับปรับไฟสุดเลยนะครับไปที่10เลยนะครับ อ่ะลอง อย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวลองเพิ่มอีกหนึ่งที4จุด โอ เคอ่ะอย่างนี้อยู่กึกเลย ปรับ เชื่อมฐานหลุดมานิดนึงนะ ต้องเชื่อมหลายๆทีนะยังมีหลุดอยู่บ้างนะ อาจจะเป็นหลุดเพราะว่าผมวาง ปลายอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย อันนี้ดูสังเกตเลยอันนี้จะไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่อันนี้จะไหม้เยอะนะฝั่งนี้ อาจจะตอนกดเดี๋ยวต้องกดให้ดีๆนะครับต้องกดให้สนิทสนิทแน่นๆนะครับเนี่ย ก็ยัง ก็ติดอะแต่ว่ามันก็อีก คือเชื่อมไปทั้งหมด4จุดเนี่ย2จุดหลุดได้อีก2จุดนี่คือ ถ้าดึงก็ต้องฉีกออกเลย นะครับ เนี่ยฉีกมันก็ติดเนี่ยนะครับ แค่นี้ก็โอเคนะผมว่าถือว่า นำมาใช้งานได้ แต่สำหรับแผ่นหนาๆที่ เป็นนิกเกิลที่ติดมากับ ตัวของสว่านที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย ผมว่าน่าจะเชื่อมไม่ได้หรอกอันนี้ แต่ว่าพอดีกล่องที่ผมซื้อมามันจะบางกว่านี้นะเดี๋ยวรอดูอีกคลิปนึงนะครับคลิปเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนดิประกอบแบตนะครับแบตเตอรี่สว่านไร้สายนะครับ18 โวลต์ของ สว่านมากีต้านะครับสว่านไร้สายมากีต้านะครับ ก็ประกอบขึ้นมาใหม่นะครับก็ไปผมซื้อตัว body กับตัว ถ่านตัวแบต1618650 มาเนี่ย มาทำการประกอบเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนึงนะครับคลิปนั้นจะอธิบายไว้ว่า ซื้ออะไรมาเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัว Spot Welding ตัวเชื่อมจุดตัวนี้ก็ ถือว่าก็ ใช้งานได้ครับแต่ว่าพอใจไหมก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะแต่ว่าถือว่าใช้งานได้แหละก็โอเคในราคา900 กว่าบาทก็มันก็สูงเหมือนกัน แต่ก็น่าใช้งานได้ครับสำหรับแผ่นนิกเกิลที่ ตามที่เขา recommend ไว้นะ 0.15 สูงสุด 2 มิลก็เชื่อมได้ครับ เนี่ยถ้าเชื่อมวางดีๆ ก็สำหรับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะลองซื้อดูตัวนี้แล้วอยากลองหารีวิวก็เดี๋ยวมาดูรีวิวของผมได้นะครับว่าได้ทำการรีวิวไว้ละ ว่าได้ของมาประมาณนี้เชื่อมแบบนี้ก็ เผื่อเป็นการตัดสินใจนะครับของ พี่ๆเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใน ข้างใต้คลิปนะครับ ว่าซื้อมาจากไหนเป็นลิงก์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ